สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์โอภาเที่ยวนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอที่เที่ยว อีกแห่งหนึ่งนะครับที่ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ นะครับพิพิธภัณฑ์เขาค้อนะครับ อ่าเป็นเป็นพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนที่มีการสู้รบกันนะครับระหว่างทหารกับกลุ่ม ต่อต้านนะครับที่อนุสาวรีย์เขาก็เลยมีอนุสาวรีย์พิพิธภัณฑ์เขาค้อนะครับเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างดูข้างหลังแล้วก็จะมี เฮลิคอปเตอร์นะครับเก่าทำเป็นสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ เหมาะมากสำหรับพาเด็กพาครอบครัวมาพักผ่อนมาเที่ยวนะมาเรียนรู้ครับ นี่ก็เป็นเครื่องบินนะครับเก่า ที่ หมดประจำการเรียบร้อยแล้วนะครับดูเด็กๆนะของเรานะครับ โอ้ ดูข้าวปั้นสิครับข้าวปั้นอยากขึ้นไม่ได้ขึ้นนะครับ คุณแม่ ต้องอุ้มเอา <laughs> โดยธรรมชาติของเด็กนะครับอยากขึ้น อันนี้ก็จะเป็น ปืนใหญ่นะครับปืนใหญ่อันนี้บนบนภูเขาสูงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นซากเครื่องบินนะครับ สองที่นั่งนะครับ เป็นซาก อดีตในการสู้รบนะครับ ในครั้งก่อน เด็กๆก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้นะครับอันนี้สวยงาม โอ้โหนี่ก็อะไรครับอันนี้เป็น จะเป็นของรถถังนะครับรถถังสมัยแต่ก่อนโอ้โหเหล็กอย่างหนาเลยนะครับ ถ้าปืนทั่วไปนี่ยิงไม่น่าจะเข้าแล้วอันนี้ก็เป็นปืนใหญ่ นะครับ ปืนใหญ่ ใหญ่มากนะครับ เดินเข้ามานี่ก็เป็นปืนใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับโอ้นี่ตัวนี้ใหญ่มากนะครับมีลูกกระสุนด้วย เด็กๆตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับ โอ้โหรัศมีการยิงนี่คงไกลน่าดูเลยนะครับ นี่เป็นป้อมปราการที่ล้อมรอบปืนใหญ่ไว้นะครับเพื่อไม่ให้ปืนใหญ่ถ้าโดนยิงสวนกลับมาโดนง่ายๆนะก็จะ ช่วย safety ของ ทหารได้พอสมควรนะครับ ลูกกระสุนอย่างใหญ่เลย ต่อมานี่เป็นเครื่องบิน เครื่องบิน ขนาดเล็กนะไม่แน่ใจว่าสมัยแต่ก่อนเราน่าจะใช้เป็นเครื่องบินที่สำหรับ บรรทุกระเบิดนะครับทิ้งระเบิดลงนะ หรือเป็นเครื่องบินตรวจการอะไรประมาณนี้นะครับสมัยแต่ก่อนดูข้าวปั้นชอบมากเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลย เดินวนอยู่แต่เครื่องบินนะครับอยากจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้นไปแต่ว่าสามารถที่จะเดินเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ ว้าวดูเด็กๆสิครับ วันนี้เขาปั้นไปกับพี่ณดลนาทีนะครับ พี่ณดลนาทีก็เป็นคนเขาค้อแต่กำเนิดเลย จะมีไกด์ ให้นี่ก็เป็นปืนใหญ่ ขนาดใหญ่มาก โอ้ดูข้าวปั้นตื่นเต้นมากครับวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งดูนั่นดูนี่ดูปืนใหญ่ดูสิข้าวปั้นจะทำอะไร โอ้ ข้าวปั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นชิงช้า หรือเปล่าขี่ได้ว้าว โอ้หล่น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  โอ้นี่ปืนใหญ่ตื่นเต้นมากยิงตุ้ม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  โอ้ดูเด็กๆสิครับตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับใครจะพาลูก มาเที่ยว แล้วบังเอิญมาที่เขาค้อก็ขึ้นไปได้นะครับ ที่อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์นะครับดูสิเครื่องบิน สำหรับเด็กๆเป็นอะไรที่ตื่นเต้นน่าดูเลย คุณแม่ต้องวิ่งจับปูใส่กระด้งอย่างเดียว พี่ณดลกับพี่นาทีก็ถ่ายรูปกันหน่อย กว่าจะได้แต่รูปลำบากแสนเข็ญนะครับเวลามาเที่ยวสถานที่แบบนี้ โอ้โหนี่ก็เป็นวิวนะครับวิวที่สวยมากๆนะครับขึ้นไปข้างบน มองเห็นที่ว่าการอำเภอเขาค้อเลย นะวิวข้างบนก็จะสวยอากาศเย็นมากลมแรงนะครับช่วงนี้ช่วงมกรา ปีใหม่ด้วย เรามองดูไปข้างล่างสิครับ สบายตามากๆ เรามองเห็นเนินภูเขา เต็มหมดเลยนะครับที่เขาค้อดูลมแรงมาก อากาศเย็นมากๆนะครับ ถ่ายรูปกัน ปั้นของเราก็ยังเหมือนเดิมโอ้โหล้ม <laughs> เด็กล้มเราจะไปโอบ่อยไปได้นะครับถ้าให้เด็กเขาเรียนรู้นะครับเราก็จะลุกขึ้นมาเองได้ อยากขึ้นเครื่องบินอย่างเดียวเลยแต่คุณแม่ไม่ให้ขึ้น คุณแม่ใจร้าย ข้าวปั้นบอก เดินดูเรื่อยเลยอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นซากรถถัง ดูพี่ข้าวปั้นจะทำอะไรต่อ แน่นอนเด็กอยากจะเข้านะครับ ก็เป็นศูนย์เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเด็กๆตื่นเต้นน่าดูเลย เดินเข้าไปนี่รู้เลยจะทำอะไร จะขึ้นแน่นอน มีแต่ซากเฮลิคอปเตอร์นะครับซากเครื่องบินนะครับที่ใช้ในการสู้รบนะครับ เพื่อไม่ให้ ประเทศไทยตกเป็นเมืองของ กลุ่มที่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกลุ่มกบฏอะไรประมาณนี้นะครับ ดูข้างหลังนะครับวิวสวยมากบอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ดูข้าวปั้นผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับวิ่งนะครับบ้าพลังกับแม่เดินดูนั่นดูนี่เด็กตื่นเต้นมากครับปั้นตื่นเต้นมากนะครับ ดูจากการวิ่งของลูกเลยสุดยอดเลย วิ่งอย่างเดียว บันไดนี่ก็เป็นอะไรที่ชอบสำหรับข้าวปั้นมากๆเห็นบันไดที่ไหนไม่ได้ต้องวิ่งขึ้นดู จะเดินขึ้นไปดูที่ข้างบนมีอะไรข้าวปั้นอยากเรียนรู้นะครับ ขึ้นไปแล้ว นี่เขามากันครอบครัวนะครับเราก็ไปแทรกโอ้โหข้าวปั้นอยากดูวิว เห็นวิวแป๊บเดียว วิวสวยมากนะครับบรรยากาศ เหมาะกับการถ่ายรูปข้างบนรู้สึกว่าจะมีที่ตั้งแคมป์ นะครับแล้วก็มี ที่พักด้วยถ่ายรูปกันแชะ วิวข้างหลังก็จะดูบรรยากาศอย่างสวยนะครับอยู่ข้างหลัง ก็เป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจที่หนึ่งนะครอบครัวดูครอบครัวข้างหน้านะครับก็มาเที่ยวกันมีชิงช้าสำหรับให้เด็กๆเล่นด้วย นะครับ สำหรับภรรยาผมก็ยัง วุ่นวายกับการจับปูใส่กระด้งนะครับที่เขาปั้นวิ่งตลอดนะครับเวลา ก็จะสนุกสนานกันเลยทีเดียว ขาลงขาบอกเลยว่าชันมากนะครับมีความชันมาก รถต้องลงเกียร์ต่ำนะครับต้องขับรถดีๆนะครับขาลงขาขึ้นด้วยก็จะเป็นบรรยากาศภูเขานะครับ ขาลงก็ อย่างชันเลยนะครับต้องระมัดระวังในการขับแต่โชคดีอย่างหนึ่งมันเป็นทางที่เขาปล่อยเป็นวันเวย์นะครับไม่มีสวนนะครับขึ้นทางใด ทางหนึ่งแล้วก็ลงทางใดทางหนึ่งนะครับ